สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลยครับ MAZDA CX 5 ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2015 ครับผม เป็นเครื่อง 2.0 เบนซินครับ รุ่น S ครับผม ตัวท็อปสุดเลยครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม และทางเรานะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก 2 ปี และมีบริการขับรถไปส่งให้คุณลูกค้าฟรี ถึงหน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ คุณลูกค้ามือเดียวออกห้างครับผม มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมครับ ไฟหน้า Daylight Projector ครับผม สีขาวเดิมโรงงานนะครับ สวยงามทุกชิ้นเลยครับผม รถบ้านแท้เลยนะครับ มือเดียวออกห้างครับผม คันนี้นะครับมีกล้องมองหลังด้วยนะครับผม Skyactiv ครับ ใหม่มากครับคุณลูกค้า สีสันนะครับ สวยงามเงางามเลยครับผม คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพามาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับ คุณลูกค้า full option เลยครับผม มาพร้อมกับเบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าครับผม พวงมาลัย multifunction ครับ ระบบล็อกความเร็วครับผม cruise control ครับผม ระบบถุงลมนิรภัย 4 ใบครับผม ปุ่มสตาร์ทครับ เกียร์ออโต้ เกียร์ Tiptronic ครับผม แอร์ดิจิตอลครับ จอ DVD ครับผม โอ้โหครับ ออปชั่นนี้ครบชุดเลยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเบาะหลังกันต่อเลยนะครับ เบาะหลังนะครับ คุณลูกค้า ใหม่มากครับผม แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม รถบ้านมือเดียวออกห้างเลยนะครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมข้างหลังกันต่อนะครับ ข้างหลังนะครับ คุณลูกค้ากว้างมากเลยครับผม ใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับผม และไม่เคยติดแก๊สครับ และไม่มีน้ำท่วมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตนะครับสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับจะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนนะครับผม โอเคครับติดแล้วครับผม ชึ่งเดียวทีเดียวสตาร์ทติดชึ่งเลยครับ โอเคครับมาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องแห้งมากครับคุณลูกค้า ไม่มีเยิ้มไม่มีซึมเลยครับเครื่องแห้งๆเลยครับผม และที่สำคัญนะครับผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอเลยครับผมผมเข้ม 100% confirm ครับเครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับผมรับประกันเลยครับ ไม่เคยชนครับ หัวน็อตไม่เคยไข ไม่เคยขยับเลยครับผม ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สและไม่มีน้ำท่วมครับผม ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับจะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับผม